ชิบหายแล้วว่ะนักเรียน รถเราน้ำมันหมด คงจะไปไม่ถึงโรงเรียนแน่ๆ เดี๋ยวอาจารย์ไปซื้อน้ำมันใส่ขวดก่อนนะ รอกันบนรถนี่แหละ
ได้ครับอาจารย์ เดี๋ยวพวกเรารอที่นี่แหละ รีบมานะครับ อาจารย์
เออทำตัวดีๆนะ ห้ามลงจากรถ
แถวนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยเหรอวะ
มีปั๊มน้ำมันอยู่ห่างจากที่นี่สิบกิโล อาจารย์น่าจะไปซื้อที่นั่นแหละ
โอ้สิบกิโลเลยเหรอ เป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย พอเราลงจากรถไปหาอะไรทำดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด ว่าแต่ ว่าเราจะไปไหนกันดีวะ
ข้างๆนี้มีวัดอยู่ เข้าไปดูกันหน่อยไหม
เออ ก็ดีนะ เข้าไปดูหน่อยแล้วกัน กำลังเบื่อเบื่อเลย ไปพวกเรา ถ้าอาจารย์กลับมาไม่เจอ จะทำยังไงดีวะ คงต้องรีบกลับหน่อยแหละ
เหมือนวัดร้างเลย ไม่เห็นมีพระสักรูป เอาไงกันดี เดี๋ยวเรากลับไปรอที่รถดีกว่า
เฮ้ย จะรีบกลับไปไหนวะ มาด้วยกันแท้ๆถ้าปอดแหกนะก็กลับไปเลยไป กลับไปคนเดียวนั่นแหละ ว่าจะมาขอข้าวพระกินซะหน่อย แต่สภาพวัดโทรมขนาดนี้ น่าจะไม่มีอะไรให้กิน
เฮ้ยนั่นไง มีไก่อยู่ตรงนั้น ใครฆ่าไก่เป็นบ้าง ใครฆ่าไก่เป็นบ้าง
เฮ้ย งั้นเรากลับก่อนนะ รู้สึกไม่ดีเลย เดี๋ยวถ้าอาจารย์กลับมาแล้ว เดี๋ยวบอกให้อาจารย์มาตามแล้วกัน
เออ ฝากด้วยนะ
ยุ่งยากไปหรือเปล่าวะ กูฆ่าให้ได้นะแค่ไก่เนี่ย แต่พวกมึงจะกินดิบๆกันหรือไง ไฟก็ไม่มีหม้อกระทะก็ไม่มี หาผลไม้กินดีกว่า ข้างหน้ามีต้นกล้วยอยู่อะ
เออ กินกล้วยก็ได้วะ
ลองดู
เฮ้ย อร่อยดีว่ะ เอาไปฝากอาจารย์กันเถอะ เอาไปฝากให้อาจารย์เยอะๆเลย
พวกมึงทำอะไรวะ มายุ่งกับกล้วยกูอีกแล้ว
เฮ้ยอะอะไรวะเนี่ย ผีตานี นั่นมันผีตานี รีบหนีแล้ว
เฮ้ยอย่าดันดิวะมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วเอาไงดี
พวกมึงต้องตายตายกันให้หมดนี่แหละ
ข้ามเลยพวกเรา ลุยเลย
ไปพวกกูไปนะเว้ยไม่งั้นกูลุมกระทืบมึงแน่
เข้ามาสิวะ มึงกินหนีไปไหน มึงกินหนีไปไหน มึงเจอกู มึงไปไหนไปไหน เฮ้ยมึงไปไหน
มึงจะทำอะไรลูกศิษย์กูวะ
กูจะฆ่ามัน
ไอ้ผีชั่ว
กูจะฆ่ามัน อย่าห้ามกู มันขโมยกล้วยกูกินหมดเลย กูไม่อยากจะทำแบบนี้หรอก มึงมาขโมยกล้วยกูก่อนนะ กูเลยต้องฆ่าพวกมึง